สวัสดีค่ะ เรื่องนี้ต้องตบมือรัวๆ เลยค่ะพี่น้อง เป็นเรื่องที่ตำรวจ 8 นายถูกเด้งค่ะพี่น้อง ถูกเด้งแต่หลักฐานนี่มีเพียบเลยพี่น้อง หลักฐานนี่สุดฤทธิ์สุดเดช และได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยพี่น้อง ผลปรากฏออกมาแล้วเด้อจ้า ก็คือว่าไล่ออกจากข้าราชการ ไล่ออกจากงานราชการล่ะพี่น้อง จั่งซี้ถูกใจแน่แม่ หลักฐานมีอยู่จังๆ เห็นอยู่ตำหน้าตำตา สิคิดเป็นอื่นไปได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ทำให้เป็นตัวอย่างเชือดไก่ให้ลิงเบิ่งพี่น้อง เพราะว่ายอมรับเลยว่าในสายงานของเนี่ย มีคนแบบนี้อยู่ค่อนข้างหลาย ซึ่งประชาชนหลายคนอย่างเฮาก็ฮู้ก็เห็น แต่บางครั้งคนไทยติดนิสัยว่ายอมได้ก็คือยอมเนาะพี่น้อง แต่อันนี้เหมือนกับว่าเพิ่นสุดทนแล้วอีหลี ก็เหมือนกับว่า ไปขอรับบริจาคเล็กๆ น้อยๆ เพิ่นก็ให้ แต่อันนี้ไปเหมือนกับว่า โห เพิ่นเฮ็ดความผิดคักความผิดแน่ ทั้งๆ ที่แรงงานต่างด้าวที่เพิ่นจ้างมาก็เฮ็ดถูกกฎหมาย ทั้งเรื่องอื่นๆ ก็ถูกต้องหมดแล้ว ก็บ่น่าสิมีการเรียกขนาดนั้น บัดทีนี้ ต่อให้จั่งใดก็บ่สมควรที่สิไปเรียก สิไปบีบรีดไถเอานำผู้ประกอบการ หรือเอานำประชาชนพี่น้องบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ครั้งนี้ถูกใจหลายๆ คนเนาะพี่น้อง หลายๆ คนคอมเมนต์บอกว่าจะเด้งทำไม สิย้ายเฮ็ดหยัง เป็นหยังคือบ่ไล่ออกไปเลย เป็นหยังคือบ่ให้ออกเลย ออกแล้วนะคะ เรื่องนี้ออกแล้วเรียบร้อย ก็ต้องรอเบิ่งการปฏิบัติหน้าที่จะดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือเปล่า แต่รอบนี้ต้องบอกว่าหลักฐานชัดเจนค่ะพี่น้อง หลักฐานชัดเจน ดิ้นบ่หลุด สอบมาแล้วก็เป็นความจริง ก็คงต้องยอมรับ 8 นายนี่เรียนมามากมาย แต่เจ้าใช้ความรู้และก็หน้าที่ไปในทางที่ผิด เจ้าก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาเนาะ